สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านฮะตอนนี้พวกเราก็มาพักเที่ยงอยู่ที่ร้านเก่าร้านเดิม มาอีกแล้วจ้าสวัสดีครับ เอายาสั่งไปยัง น้องๆสั่งไปแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วครับผม
ของหนูเอาเส้นเล็กกับวุ้นเส้น
ไอ้ยอ มาถึงก็เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละยี่สิบห้าบาท
ฮะ
ถ้วยละยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าเหรอ โอเคเราเอาถ้วยยี่ห้าบาท
สั่ง เอ่อวุ้นเส้นกับเส้นเล็กนะคะทุกคนเดี๋ยว ขออนุญาตไป
ยี่สิบห้าบาทก็ห้าสิบ
ล้างมือก่อนนะ
หนึ่งร้อย
สี่ร้อย
ถ้วยละยี่สิบห้าบาท
ถ้าพิเศษก็จะไอ้นี่ขึ้นมาหน่อย
อันนี้มีแต่เนื้อเลย
ค่ะ
ลูกชิ้นหมดแล้วไหม
เอา
โอ้ชอบเลย
มาสั่งวุ้นเส้นให้นะ
ใส่มาอยู่ตรงนี้นะสิ่งสถิตอยู่เสานี่
เฮ้ย
ต
ปิดแล้วป้ายนี้ป้ายนี้ต้องลอกออกเลย
ตอนนี้ได้ออเดอร์ไปเท่าไหร่แล้ว
ความเมื่อกี่บาท
ขอทำไหนหรอมะ
ที่ว่าไหน
สิบสอง
ไปลุยป่า
ไปขายเห็ดมาดิ
ไปเห็นอะไรมันมีดอกหญ้าเลยนะ
ดูเมียเจ้าก่อน
นี่ฮะเรารอสั่งข้าวอยู่นะครับ เอฟ ซี เอ้ยสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะ
โอ้โหน้องปอนยิ่งหนักกว่า
ไปขายเห็ดไงมันอยู่ในหน้าร้าน
นั่งนั่ง มานาทาเนาะ
ทีนี้ทีเราก็มาซื้อกระเตียวนะฮะสิ มากินกระเตียวเหมือนเดิม มีแต่เนื้อ
ได้ได้ได้ไปกี่ชามแล้วเนี่ย
วันนี้มีของผมกับน้องไอซ์แล้วก็น้องปอนโกโกไลท์
โอเค
พี่นายสั่งยัง
นี่กินด้วยกันนี่แหละ
ไม่สั่งยัง
ผมมาสองก้อนนะเดี๋ยวมา
ไอ้ยอผมไม่เอาละสองก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
จ้าทีละทีละคนก่อนก็ได้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเรารอก่อนก่อนเนาะ เพราะว่าไม่ค้าอยู่คนเดียววันนี้ รอคิวก่อน
จะไปงานศพ
โอ้ไปงานบ่งานดำขาวดำวันนี้ เอฟ ซี
รีบแต่ว่าหิวเฉย ต้องรีบครับผมรอได้
มาลุงพักงาน
แค่สั่งนิดหน่อย
สั่งนิดหน่อย
ใช่
ข้าวเหรอ
นิดหน่อย
หัวเราะจนไม่มีเสียงเลย
นี่เอฟซีแต่ละคนก็
เดี๋ยวผมไปนั่งรอกันนะครับพี่น้อง
ใครเห็ดอยู่ไทยเมื่อกี้นี้
ไปทางช้าง
ใครทางช้าง
ไปทางทางมา
ส่งเมืองไทยโลที่เฉลี่ย
ดูเรียนแต่แล้วดูซาลิงพ่อหากาดู
อึ๊บ
คือจะคล้ายเฮียตัวนี้
ไม่ใช่แบบเนาะ
คือห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อย
ถ้าใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวในรถอ่ะ
เออเอาเห็ด ถ้า เอาเห็ดเห็ดโคนใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยว
ได้เท่าไหร่
ได้
เอาแล้วขายยังไงกองละ
ได้ไหม
โชว์เขาหน่อยดิถุงละร้อยน่ะโชว์ไปโชว์ดิ
อ๋ออยู่ในรถที่เดิน
ประมาณ
เต็มถุงนี้หัวจบ
ประมาณ
เยอะเยอะเยอะบอกเยอะเยอะบอกเยอะเยอะ
ใหญ่กว่าถุงนี้
เต็มเนี่ยเต็มเนี่ยร้อยหนึ่ง
เยอะมากเลย
รวม
ไม่ไม่ได้เน้นขายเน้นทำ
เต็มที่ร้อยนึง
เห็นไหมที่ถือไปเมื่อกี้นั่นแหละร้อยหนึ่ง
อ้าวเหรอเห็นเมื่อกี้เหรอ
ถุงนี้ถุงเต็มถุงอ่ะร้อยหนึ่ง
เอาไหมเดี๋ยวมาขายให้
ตอนนี้ก็มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว
กำลังไปหาเห็ด คนหาน่ะ
มันคือออกเสร็จทางมันตอนนี้มันคือออก
พรุ่งนี้เช้า
ดังบอลอีกอ่ะ
ฮะ
ไปดังบอลอีกอ่ะ
อะไรอ้ายล่ะ อะไรอ้ายล่ะอะไรดังบางอีนะ
ไอ้ก้าวน้ำทานนะน้ำนี่นะ
เดี๋ยวผมด้วยเด้อ
โอเค
อ่ะ
อ่าน้องไอ้
อ้าว
น้องไอ
โอเคครับ
ของใคร
ซ์อ่ะ
ผมของเราได้แล้วครับตอนนี้
น้องไอซ์ มาแล้ว
ของเอยเซนมีเด้อของเอยเด้อ
เอาน้ำมารอเลย
นี่เอฟ
มีกรอบ
ซีก็มาทานข้าวทานปลากันเนาะ
นี่นี่ของผมเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวปลา
ก๋วยเตี๋ยว
นี่ของน้องไอซ์
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต
นี่บรรยากาศนะเอฟซีก่อนสั่ง
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับผมฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ
สองหอไม่อยู่
วุ้นเส้น
โอ้โห
ของผมผมเป็นโรคกระเพาะช่วงนี้
วุ้นเส้น
กระเพาะอะไร
เพาะช้าง
แล้วก็เส้นเล็ก
อ๋อ
กระเพาะก็อยากกิน
จะนั่ง
ห้าเท่าไหนเดียวเท่าไหนมาม่าเท่าไหน
ห้าจะมามา
จ้า
วุ้นวุ้นฉีดไหมวุ้นสอง
มวย วุ้นหนึ่ง
วุ้นหนึ่งเลขสามมีหนึ่ง
จ้า
วันนี้กินได้เลี้ยงไข่เห็ดได้เลี้ยงเราเนาะโอ้ขอบคุณคุณเดียวครับขอบคุณ
จ้า
เจอกับมาม่าค่ะ
มากครับ ขอบคุณที่เลี้ยงพวกเรานะครับไข่เห็ดได้เลี้ยงครับผม
จะได้เลี้ยงเหรอเอาไปให้เงินเอาไปให้เจ้าของเห็ดเลยเด้อเขาทวงออกสื่ออยู่
ลำไยเอาไป
อืม
เออ
<laughs>
ต่อ
เงินแค่สองร้อยก็ไม่มีตังค์จ่าย
เออ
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 เออ นึกนึกนึกจะได้ไข่เห็ดเลี้ยง
ร้อนเลยค่อย
เขาบอกว่าเขาไม่มีแรงไปแล้วนะ
เออ
อ่า
ปอน
เหรอ อืม
ใช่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 
อาฝากบอกพี่เดจังกึมผ่านคลิปนี้เราได้จ่ายค่าเห็ดไปแล้ว
ไม่ได้ติดแล้ว
คนคนที่ไม่ได้ไปหานะทัวร์
ได้แล้ว
นี่นะ เอฟ ซี ตอนนี้ทุกคนก็ได้กันแล้วนะครับ
ได้กันแล้ว
ได้กันเกือบ
เริ่มได้ก๋วยเตี๋ยวกันแล้ว
เกือบได้ก๋วยเตี๋ยวกันทุกคนแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ยังมี ต่อคิวไปอีกนะครับ ชุดนี้คือเป็น พี่เบา
หิมะหิมะแล้ว
หิวมากนะครับ กับเอกกี้ซียูก็
พี่บาก พี่บากใครไส้
อืมกราบโทโซโซ
อ๋อเส้นเล็กกับวุ้นเส้นหน่อย
เส้นเล็กกับวุ้นเส้นจ้าเส้นเล็ก
เอาวุ้นเส้นมา
ไม่เส้นเล็กมา
อยู่นี่จ้า
ไม่ไม่กุ้งหัก
ไม่นะวะสั่งเส้นเล็กมา
ครับผม
ผัดกุ้งหัก
จ้า ปรุงจ้า
อ่าเท่าเฮงมาห่างเออตีกันเนี่ยเนาะ
ปรุงก่อนนะ
มา เอฟ ซี
ใส่เยอะๆกว่า
สุดท้ายได้เมียสวย
แต่เมียไม่โทรหาแล้ว
อืม เปิดใจกลางวง
เปิดใจกลางวงเดียวร้องไห้แทบน้ำตา
ก็มีเมียแล้ว
หล่อมา
อือหือ
ตอนพูดนี้ได้ถ่ายไหมน่ะ
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรมาดูช่องกูกูไลเอา
ถ่ายค่าที่ทำไมล่ะ
แดจังกึมถึงกับถึงกันหนีเอกกี้ซียู
ไม่มาละค่ะ
ถ่ายค่าตัวเอง
อ๋อมันขัดกันบ่ เอาน้ำเจ้าเด้อไม่ไง คอยขอปรุงหน่อย
ลูกเขารถเก่งแต่ก็ไม่รู้
ผมเห็นน้องนุ่งเขากินผมไม่ได้เนี่ย
ใครชนมันนะ เก่งอะไรคือเหรอกระบ้าอะไรคือ
ผมไม่เท่าไหร่หรอก อืม
แต่กว่าเพื่อน
อืมแต่เห็นน้องนุ่งเขากินดีอร่อยผมก็มีความสุขแล้วแหละผมไม่มีอะไรมากมายหรอก
ฮะ
ขอโทษครับ
ครับ ครับผม
เอากินกินอิ่มนะครับว่า
อะไรนะ
ขอโทษครับ
ทำงานนะครับ
ครับ
อืมดี
ขอน้ำส้มหน่อย
น้ำส้วม
น้ำสีส้มๆหน่อยนะ
น้ำสีส้ม
ซอสพริกซอส
ครับผม ซอส
น้ำส้วม
ๆนี่บ่
เออ
โอเคเดี๋ยวพี่ใส่ก่อนแป๊บหนึ่งตอนแรกไม่ใส่นะ พอก้าวถามบอกว่ามันต้องใส่หรือเปล่าก็เลยอยากลองดู เดี๋ยวเอาเอาขอบคุณครับ
ถ้าอยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะซอสพริกนะเขาไม่ใส่เลย
เหรอ
แต่ว่าอร่อยจังเลย
มา เอฟซี
อืมต้มปลาอร่อยด้วย
ผมผมไม่เคยไปกรุงเทพกี่ปีแล้ววะ
สิบปี
เหรอสิบกว่าปีแล้วกว่ามั้ง
เจ้าเหรอ
อืม
ก็จะไปหาใครล่ะล่าสุดอ่ะ
เจ้า เจ้าเคยไปบ่
โอ้อยู่กรุงเทพก่อนผม หลายปี
ทำงานอะไร
โอ้โหผ่านงานแล้วผู้ผู้การสิครับ
เหรอ
เออ ทำเจ้าเจทำงาน ผู้การอยู่แล้วผมอ่ะ
นี่ทำงานอยู่ตลาดหลักทรัพย์
ลักทรัพย์
เออถามว่าทำงานอะไร
ตลาดลักทรัพย์
ถาม
ดูตาผมดิ
ถามอะไรให้เกียรติพี่บ่าวหน่อย
เออถามว่าผมทำงานอะไร
ยังบอกมีการมีงานทำเหรอครับไปกรุงเทพ
เออ ผมระดับผู้จัดการอยู่แล้วผมอ่ะ
อื
เออถาม
ม
แปลกๆว่าทำงานอะไร
ผมไปหาแฟนครับ
เออ
ดูหน้าตาผมรู้ทำงานอะไร
อ่าอยู่ตลาดหลักทรัพย์
หลักทรัพย์ชัดเลย
ใช่
นะครับผมอ่าอ่านี่คุยเก่หิวอยู่ที่นั่นหิวมากเลย
คุยแก้หิวใช่ไหม
ซื้อให้ดิห้าแปด
เก่หิว
ซื้อให้ขายให้
มาครับ เอฟซี
ปรุงก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันนะฮะ
เตี๋ยว
อร่อยเลย
พูดด้วย
นี่ครับน้องปอนก็กำลังแกะผัก
อืม
อืม
จกแมวนำเด้อ
จับไปน้อง
เด็ดเด็ด เด็ดค่ะ
หิวเกินลืมกินผัก
อืม
กินเกินลืมกินผักเหรอ
ต้องสั่งใหม่แล้วงานนี้
แล้วผัก ล้นจานเลย
ตอนนี้หัว นี่งาหัวเอ็กกี้อย่างกี้ไงหิวเนี่ย
อืม
หิวแรงครับผมเอฟซี
เป็นไงกินนาที
หิวจะสั่นแน่เนี่ย
เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเด้อ
มาค่ะทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
อืม
ไม่ไม่มี
กันนะคะ
อะไรอะไร
เกือบไม่ทันนี่ที่ก๋วยเตี๋ยวหมดหม้อแล้วนะครับผม
เอา
อืมเกือบเกือบไม่ทันเรามาดี
สุดท้ายเลยทั้งนั้น
ไม่เครื่องปรุงเนี่ย
มันอร่อยเกินอ่ะนะ
ผมบอกว่ามีมี
ไม่มีเนื้อเปื่อยเนื้ออะไรค้างอยู่ในนั้นบ่
นี่
เฮ้ย กัปตัน
ไม่มีบ่
ตันกับตันตันซอย
เนื้อเปื่อยๆอยู่ในนั้นนะ
เดี๋ยว
ไม่มีเลยเลย
บ่
มีมีแต่
โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
อร่อยจนหยดสุดท้าย
ขับเลย
มาเยอะกินข้าวนะครับผม
ได้บ่ละ
เออ ตันตันกินซอย
ไปก็เนี่ย
ก็จะได้เยอะอยู่นะ
แต่เจียอะไรโว้ยเอ้ย
อร่อย เอฟซี แซ่บแซ่บ
เดโบ
เอามือโผ
เอฟซีนะโว้ยเจียอะไรไป
เอาเล็บซีปั๊บ
นี่โอ้โหต้อง ผมมองสองลุย
อ่ะเออ
อืม
เดี๋ยวคือได้ได้เนื้อเนื้อเศษนะครับผม เอฟ ซี
อืมพิเศษพิเศษ
ช่วยพิเศษ
น่าเชื่อเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกินข้าวใส่ก๋วยเตี๋ยว มันไม่อยู่ เออในไม่ไปนานๆแล้ว อืม เกลียวเกลียวแผ่นนี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวยาใครเนี่ยนะ
โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย อืม